Reshaping the future of work Digital Mindset วันนี้จะไปธนาคารที คุณไม่ต้องขับรถแล้วครับ คุณแค่ขยับนิ้วโป้ง แล่นไปตามหน้าจอ กดตืดโอนเงิน ซื้อกองทุน ขายหุ้น หรืออยากกินข้าวสักมื้อ ก็สั่งให้นิ้วชี้ไปซื้อให้ที่ไลน์แมน จึกเดียวก็อิ่มถึงที่ แถมอยากชวนเพื่อนทั้งรุ่นมาสังสรรค์ก็นัดกันที่ร้านซูมได้สบายๆ ชอบไหมล่ะครับ ชีวิตแบบนี้ กลัวอย่างเดียวล่ะครับ แผลกดทับ เพราะไม่ได้ขยับไปไหนเลย <laughs> ล้อเล่นนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าทุกวันนี้เราแยกโลกความจริงกับโลกดิจิทัลออกจากกันไม่ได้แล้วครับ เพราะการมาของเทคโนโลยีและดิจิทัลได้เข้ามามีบทบาท และกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตมนุษย์ไปแล้ว คนเรียนรู้ที่จะช้อปปิ้งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแอป เปลี่ยนมาเข้า Netflix แทนโรงหนัง เลิกฟังเพลงจากซีดี แม้แต่คนสูงอายุอย่างพ่อแม่เราก็เลิกเหงา เพราะมี ไลน์ หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เป็นดั่งโลกอีกใบของเรา พูดง่ายๆก็คือชีวิตคนเราได้เปลี่ยนไปตลอดกาลแล้วครับ ว่าแต่คนเปลี่ยนไปขนาดนี้ แล้ว mindset วิธีทำงานของคุณเปลี่ยนหรือยัง วันนี้ธุรกิจและองค์กรทั่วโลกต่างเข้าสู่กระบวนการ Digital Transformation ปรับวิธีคิดทางธุรกิจให้ตอบรับกับพฤติกรรมผู้บริโภคในยุคใหม่ที่เปลี่ยนไป ด้วยวิธีคิดแบบ Digital Mindset ที่ไม่ยึดติด Business Model เดิม แต่ยึด Customer Experience เป็นหัวใจสำคัญ และคิดธุรกิจให้ออกมาให้ตอบโจทย์มากที่สุด จนกลายมาเป็นธุรกิจบริการและนวัตกรรมใหม่ๆที่น่าตื่นเต้น ถึงขั้นส่งผลให้ธุรกิจเดิมแทบไม่มีที่อยู่ และโดยเฉพาะในยุค New Normal นี้ ประเทศไทยเองก็มีโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย เราจึงอยากนำเสนอหลักสูตรที่เหมาะกับช่วงเวลานี้ที่สุด ที่จะพาคุณออกจากกรอบความคิดเดิมๆ และเพิ่มศักยภาพการแข่งขันทางธุรกิจให้กับองค์กรของคุณ ด้วยหลักสูตร Reshaping the Future of Work Digital Mindset ที่เราภาคภูมิใจ สมัครเลยครับ อนาคตรออยู่